จะมาช้าไป
ครับสวัสดีครับ วันนี้มีตัวหนึ่งดอกหนึ่งจุดมารีวิวนะครับ มี point ในตัวอยู่ เจ็ดพันสองร้อย ครับ เจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด point ครับ เจ็ดพันสองร้อย ครับ กำลังจะหนึ่งดอกสองจุดนะครับ ตัวไม่ได้ปั๊มมานะครับตัวนี้ อ่าครับ อาวุธนะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับนีคิสครับ นี่ครับสไน อันนี้ซองลายไม้นะครับ พกก็จะมีพกโม่พกนี้ก็พกธรรมดาครับ ตัวนี้ขายราคาถูกๆนะครับ เหมาะสำหรับ คนที่ต้องการจะหาตัวใหม่ไว้ปั้นเองแบบ อยากได้ตัวใหม่ที่แบบยศเยอะๆหน่อยที่แบบว่าเออชอบเล่นคิดอะไรอย่างเงี้ยครับ ตัวละครครับ นี่ครับ ฉายาครบช่องหนึ่ง ไอเทมครับ อันนี้หนึ่งชิ้น อันนี้ห้าชิ้น อันนี้หนึ่งชิ้น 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 อันนี้สองชิ้นครับ ฉายาครับ ฉายาลั่นนี่ครบนะครับ สำคัญเลยครับ ลั่นนี่ครบครับ พกนี่เกือบครบครับ แล้วก็วิ่งนี่เกือบครบเหมือนกัน ลั่นนี่คุมนี่ถึงคุมสามนะครับ ระเบิดเกือบครบครับ แล้วก็ลูกซอง ครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ยืนยันอีเมลครับ เอาไปใส่เมลของตัวเองได้เลยครับ